คุณผู้ชมคะชีวิตแต่ละวันของครูกลุ่มหนึ่งอาจจะถูกมองข้ามไปนะคะแต่ก็ไม่ย่อท้อเดินหน้าทำหน้าที่ในความเป็นแม่พิมพ์ของชาติค่ะก็คือครูในพื้นที่สูงบริเวณชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากถึงแม้จะเดินทางไปสอนแต่ละวันด้วยความยากลำบากนะคะแต่ก็ไม่ย่อท้อเดินหน้าสอนโดยเฉพาะกับนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
การทอผ้าลวดลายชาวเขาเป็นกิจกรรมนอกหลักสูตรที่ชลดาอินเอี่ยมหรือครูแดงครูชำนาญการโรงเรียนบ้านแคววัวดำตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายสนับสนุนให้เด็กนักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่าลาหูได้เรียนรู้เพื่อจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยวเป็นทุนอาหารกลางวัน
ว่านักเรียนทำอะไรบ้างที่บ้าน แล้วข้างล่าง
หลังทำเรื่องขอย้ายจากโรงเรียนบ้านปอหมันอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์มาประจำที่จังหวัดเชียงรายบ้านเกิดเมื่อ 11 ปีก่อนครูแดงอุทิศตัวสั่งสอนลูกศิษย์อย่างไม่ย่อท้อแม้โรงเรียนจะตั้งอยู่ห่างไกลบนสันดอยสูงการคมนาคมไม่สะดวกและไร้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแต่เมื่อเห็นรอยยิ้มและแววตาของเด็กๆเธอก็มีกำลังใจจะทำหน้าที่ทั้งการเรียนการสอนรวมทั้งดูแลด้านสวัสดิการและบัญชีของโรงเรียน ครูแดงยอมรับว่าการสอนนักเรียนบนพื้นที่สูงมีอุปสรรคหลายอย่างทั้งปัญหาด้านการสื่อสารเพราะเด็กๆใช้ภาษาถิ่นเป็นหลักขณะเดียวกันเด็กบนพื้นที่สูงบางส่วนยังมีปัญหาส่วนตัวที่ครูต้องตระหนักและให้การช่วยเหลือในฐานะแม่คนที่สอง
ข้างบนนี่เป็นเด็กที่มีปัญหาค่อนข้างมากนะคะ ปัญหาหย่าร้าง พ่อแม่เลิกกัน แล้วก็ พ่ออาจจะติดคุก แม่อาจจะติดคุกอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเด็กเร่ร่อน เด็กถูกทอดทิ้งเยอะค่ะ เราต้องเข้าใจเด็กให้มากกว่านี้ค่ะ ทั้ง เด็กในโรงเรียนแล้วก็เด็กนอกโรงเรียน บางครั้งในโรงเรียนเขาอาจจะเป็นเด็กที่ น่ารักเชื่อฟังครูนะคะ แต่เด็กที่อยู่นอกโรงเรียน บางครั้งเราก็ต้องดูแลเขาบ้าง นี่คือความเป็นครูนะคะ คือต้องรักศิษย์ทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียน แล้วก็ให้ความรักและความห่วงใยเขาด้วย
ครูเขาก็สอนเก่งครับ เดี๋ยวเขาก็ใจดีด้วยครับ
ก็ดีว่าถ้าก็ไม่มีครูเขามาสอนเราที่นี่เราได้เรียนหนังสือไหม
ไม่ได้เรียนครับ เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ดูหนังสือด้วย
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เรียนกับครู
ในโอกาสวันครูปีนี้เราอยากขอบคุณคุณครูยังไงบ้างเราขอบคุณ
ก็ขอขอบคุณครูค่ะที่สอนหนู
อันเนี้ยแตกต่างกันยังไงลูก แตกต่างกันที่สี
ไม่แตกต่างจากสุกันดาจันนะผู้ทำหน้าที่ครูประถมวัยโรงเรียนแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมาเกือบ 20 ปีแม้โรงเรียนจะไม่ได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล แต่เพราะอำเภอแม่สอดเป็นพื้นที่ชายแดน ซึ่งมีทั้งเด็กไทยและเด็กพม่าเรียนรวมกันในชั้นเรียนเดียวกันทำให้ครูต้องเอาใจใส่ลูกศิษย์ตัวน้อยเป็นพิเศษ โดยไม่มีการแบ่งแยก และยังได้นำอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายมาประยุกต์เป็นสื่อการเรียนการสอน เพื่อสร้างความสนุกสนานในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์จนได้รับคัดเลือกให้เป็นครูดีในดวงใจอันดับ 2 ในระดับประถมศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาตากเขต 2
เราก็ต้องมีการจัดกิจกรรมนะคะโดยที่นำเด็กต่างด้าวกับเด็ก ชาวไทยนะคะมารวมกันแล้วก็ให้เด็กคนไทยเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงนะคะแล้วก็ เราก็พยายามจัดกิจกรรมเสริมให้กับเขานะคะให้เขาได้มีการใช้ พัฒนาการทางด้านร่างกายทางด้านสติปัญญาทางด้านอารมณ์ทางด้านสังคมนะคะแล้วก็อีกหน่อยเขาก็จะเป็นพลเมืองดีของเราต่อไปนะคะไม่สร้างปัญหาให้กับเรา
ท่านเป็นคนเอาใจใส่เด็กดี เตรียมการตั้งแต่เช้า และจะดูแลเด็กตลอดทั้งวันนะ จะดูว่าเด็กคนไหน เด็กที่มีปัญหาในการเรียนเนี่ยท่านจะมีความสนใจเป็นอย่างสูง
ครูสุกันดาและครูชลดาเป็นเพียงแม่พิมพ์ของชาติบางส่วน
ทำอาหารไหมคุณครูสอนทำอาหารไหม
ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ห่างไกลด้วยจิตวิญญาณท่ามกลางอุปสรรคจากข้อจำกัดต่างๆ เพื่อให้เยาวชนผู้ด้อยโอกาสได้มีความรู้ความสามารถพัฒนาตัวเอง ให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพในอนาคต
ทำอะไรบ้าง นะคะ เราช่วยพ่อแม่ทำอะไรบ้างสิ่ง